ครับผมวันนี้ก็จะมาชมครับรีวิวก่อนส่งครับสำหรับลูกค้าออนไลน์ทุกท่านครับผมชุดพวกนี้ครับหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับผมถือว่าได้เสียงที่มีคุณภาพมากพร้อมด้วยส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับจ่ายเงินแค่นี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านทุกชุดครับ ชุดแรกครับชุดนี้ 15,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับตัวนี้ครับตัวนี้เบสจะเป็นครับแบนพาร์ท15 นิ้ว 2 ใบครับผมครับในตู้ก็เป็นดอก 15 นิ้วครับผม2ใบ 2 ดอก งานตู้แล้วก็เป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับผมเสียงกลางครับก็เป็น 8 นิ้ว 2 ใบครับในตู้ 8 นิ้ว 2 ดอกครับพร้อมด้วยแหลมเล็กอีก 1 ดอกสำหรับตัวนี้ครับงานตู้ก็เหมือนกันครับเป็นงานไม้อัดครับในการขนย้ายครับตู้นี้ครับข้างบนก็ยังมีหูยกอีก 1 จุดเหมือนกันสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้ 15,900 บาทเท่านั้นได้ power mix 1ตัวเห็นไหมครับ power mix 1ตัว ไมค์ไปอีก 1 ตัวครับไปถึงก็สามารถใช้งานได้เลยครับจ่ายเงินแค่ 15,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านชุดนี้ครับไปทีนี้ขยับไปอีก 1 ชุดครับชุดนี้ก็ราคา 18,500 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านชุดนี้มีฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้างทำไมแพงกว่าเขาครับ1ครับตู้เบส15 นิ้วจัดเป็นเทอร์โบแบบแนวแข็งแนวแน่นเลยสำหรับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแนวเล่นสดครับผมเสียงกลางก็จะเป็นคอลัมน์3ดอก 6.5 นิ้ว1ตู้ก็จะมี 3 ดอกพร้อมด้วยแหลมอีก1ตัวสำหรับตัวนี้ครับชุดนี้จะออกแนวแข็งๆนะครับแนวโทนแข็งๆแนวคนชอบที่โทนแบบโหดๆหน่อยก็ชุดนี้ครับ 18,500 บาทชุดนี้ยังไปด้วยไมค์ลอยไปด้วยอีก 2 ตัวครับผมได้ไมค์ลอยด้วย2ตัวครับจ่ายเงินแค่ 18,500 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะฮะได้ไมค์ไปด้วย mix ไปด้วยเหมือนกันสำหรับชุดนี้ครับผมทีนี้ขยับอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ก็จะมีมือ 2 มาผสมแล้วครับผมมือ 2 เฉพาะดอกลำโพงเบส ID เท่านั้นครับชุดนี้ราคาย่อมเราลงมาครับผมแค่ 12,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับผมตัวนี้จะได้เทอร์โบนี่ครับไปด้วย 1 ใบครับผมครับเทอร์โบก็ได้ความแข็งความกระหึ่มอยู่แล้วสำหรับตู้เทอร์โบของเราครับดอกข้างในครับเป็นดอก ID มือ 2นะครับสำหรับข้างในครับข้างในเป็นแค่ดอกเบสมือ 2เท่านั้นแต่เสียงกลางครับเป็นของใหม่ทั้งหมดครับผมกลางก็เป็นคอลัมน์4นิ้วครับผมข้างล่างก็มีเบ้าเสียบเหมือนกันครับผมมีหูยกตะแกรงปั๊มเหมือนกันครับในตู้ก็จะมีดอกลำโพงทั้งหมด4ดอกสำหรับชุดนี้ครับผมครับชุดนี้ก็ยังได้ mix ไปด้วยครับผมทุกชุดมี power mix ไปด้วยทุกตัวครับรับรองว่าลูกค้าท่านไหนที่ใช้เป็นก็สามารถใช้เป็นได้สำหรับแต่ละชุดตรงนี้ครับผมโอเคครับทดสอบฟังเสียงครับผม
ใช่นานเรื่องเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่าเอานินทา หล่อสำไหนน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ย อยากได้อีหลีพาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เป่าไปป่าเมีย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องว่าบ่เชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา จะอย่าหาทำ